สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน เจอกับครูแนนอีกแล้วนะคะ ใน Aksorn on learn วันนี้คุณครูแนนมาสอนคณิตศาสตร์ป .4 นะคะ เหมือนเดิม เราจะใช้หนังสือเรียนคณิตศาสตร์ป .4 เล่ม 2 ของ Aksorn นะคะ แล้วก็ยังอยู่ในเรื่องของเศษส่วนเหมือนเดิมจำได้ไหมว่าคาบที่แล้วคุณครูแนนพูดถึงอะไรไป คาบที่แล้วคุณครูแนนพูดถึงเรามีเศษเกินแล้วต้องการเขียนให้อยู่ในรูปของจำนวนคละถูกไหม คาบนี้ค่ะสลับกันคาบนี้เนี่ยถ้าเรามีจำนวนคละเราจะเขียนให้อยู่ในรูปของเศษเกินได้ยังไงบ้างเรามาดูกันนะ เริ่มจากดูรูปที่คุณแนนเตรียมมาวันนี้เลย รูปทางซ้ายมือนะเป็นรูปวงกลม3วงใช่ไหมคะโดยที่2วงแรกเนี่ยถูกระบายแบบเต็มวงเลยและอีกวงหนึ่งเนี่ย เป็นวงกลมที่ถูกแบ่งออกเป็น2ส่วนเท่าๆกันแล้วก็ถูกระบายสีไป1ส่วน จากรูปภาพนะคะเราเขียนออกมาเป็นจำนวนได้เป็น1บวก1บวกเศษ1ส่วน2แบบนี้ถ้าเราเอาจำนวนทั้ง3บวกกันมันจะมีค่าเป็น2เศษ1ส่วน2นะคะก็คือออกมาเป็นจำนวนคละนั่นเองเรามาดูรูปทางขวามือกันบ้าง ทางขวามือเนี่ยเป็นวงกลม3วงเหมือนกันและทุกวงนะถูกแบ่งออกเป็น2ส่วนที่เท่ากันนะคะโดย2วงแรกเนี่ยถูกระบายสี ทั้ง2ส่วนเลยเห็นไหม แล้วก็อีกวงหนึ่งเนี่ยถูกระบายแค่ส่วนเดียวเอง เหมือนเดิมค่ะจากรูปภาพเราเขียนเศษส่วนได้เป็น2รูปแรกนะ2รูปแรกเขียนได้เป็นเศษ2ส่วน2ทั้งคู่เลยเพราะว่าถูกระบายทั้ง2ส่วน แต่อีกรูปหนึ่งเนี่ยรูปสุดท้ายเขียนได้เป็นเศษ1ส่วน2เพราะว่าถูกระบายไปส่วนเดียวนะคะ มันมี3รูปใช่ไหมแสดงว่าเราต้องเอาเศษส่วนทั้ง3ตัวนี้บวกกันนะคะก็ได้เป็น2บวก2บวก1เท่ากับเศษ5ส่วน2ถ้าเราสังเกตที่รูปทั้งทางซ้ายและทางขวานักเรียนเห็นไหมว่ารูปมันอะพื้นที่ เท่ากันเลยเพราะว่าระบายสีฟ้าเท่ากันเหมือนกันเป๊ะๆเลยแต่หน้าตาของเศษส่วนเนี่ยเขียนต่างกัน โดยที่รูปทางซ้ายมือเนี่ยเขียนออกมาได้เป็นจำนวนคละแล้วก็รูปทางขวาเนี่ยเขียนออกมาได้เป็นเศษเกิน แสดงว่าถ้าเรามีจำนวนคละนะคะเราจะเขียนให้อยู่ในรูปของเศษเกินได้เสมอเลย แต่ว่าทำยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันเนาะ 2 เศษ1ส่วน2ที่เป็นจำนวนคละเนี่ยเขียนให้อยู่ในรูปการบวกกันของเศษส่วนได้เป็นเศษ2ส่วน2บวกเศษ2ส่วน2แล้วก็บวกเศษ1ส่วน2นะคะถ้าเราเอาเศษส่วนทั้ง3จำนวนนี้บวกกันเนาะก็คือเอา2บวก2บวก1มันจะได้เป็นเศษ5ส่วน2ค่ะ แสดงว่า2เศษ1ส่วน2ที่เป็นจำนวนคละเขียนให้อยู่ในรูปเศษเกินได้เป็นเศษ5ส่วน2นะคะ แล้วถ้าคุณครูเอา2เศษ1ส่วน2ไปเขียนบนเส้นจำนวนนะมันจะตรงกับตำแหน่งของเศษ5ส่วน2เลยจำได้ไหมคะว่าถ้าตำแหน่งมันตรงกันค่ามันจะเท่ากันนะ ทีนี้เรามาดูกันว่าถ้าเรามีจำนวนคละเราจะเขียนเป็นเศษเกินได้อย่างไรไม่ยากเลยค่ะให้นักเรียนนะเอาจำนวนนับ ไปคูณกับตัวส่วนนะคะพอคูณกันเสร็จเนี่ยเอาไปบวกกับตัวเศษแค่นี้เอง แล้วก็เหมือนเดิมเลยตัวส่วนไม่เปลี่ยนนะตัวส่วนเหมือนเดิมค่ะเรามาดูตัวอย่างกันนะ อันนี้2เศษ3ส่วน5เป็นจำนวนคละถูกไหมคะคุณครูอยากให้เขียนให้อยู่ในรูปเศษเกินจังเลยจำได้ไหมตะกี้คุณครูบอกว่าให้ทำยังไงคุณครูบอกว่าให้เอาจำนวนนับคูณกับตัวส่วน2เป็นจำนวนนับแล้วก็ตัวส่วนเป็น5เพราะฉะนั้นเอา2คูณ5นะคะเสร็จหรือยังเอ่ยยังไม่เสร็จนะต้องเอาไปบวกกับตัวเศษด้วยแสดงว่าต้องเอาไปบวกกับ3นะแล้วตัวส่วนเหมือนเดิมนะคะเป็นส่วน5เหมือนเดิมมาคิดเลขกัน2คูณ5เป็น10นะคะแล้วก็ไปบวกกับ3จะได้เป็นเศษ13ส่วน5นะคะแสดงว่าจำนวนคละ2เศษ3ส่วน5เนี่ยเขียนเป็นเศษเกินได้ว่าเศษ13ส่วน5ค่ะ เรามาดูตัวอย่างที่5กันนะคะ ตัวอย่างที่5เนี่ยกำหนดจำนวนคละมาให้ก็คือ1เศษ7ส่วน8นะคะแล้วก็ให้เราเขียนให้อยู่ในรูปเศษเกินเหมือนเดิมเอาจำนวนนับคูณตัวส่วนนะคะจำนวนนับคือ1ส่วนคือ8เพราะฉะนั้นเอา1คูณ8และไปบวกกับตัวเศษตัวเศษข้อนี้คือ7นะคะตัวส่วนเปลี่ยนไหม ไม่เปลี่ยนนะตัวส่วนเป็น8เหมือนเดิมนะคะ เรามาคิดเลขของตัวเศษกันนะตัวเศษคือ1คูณ8ได้8ใช่ไหม8บวกกับ7เป็น15แสดงว่า1เศษ7ส่วน8ถ้าเราเขียนเป็นเศษเกินจะได้เป็นเศษ15ส่วน8นะคะ คุณครูขออีกหนึ่งตัวอย่างเนาะนักเรียนจะได้เข้าใจยิ่งขึ้น มาที่ตัวอย่างที่ 6 ค่ะ ตัวอย่างที่ 6 เนี่ยกำหนดจำนวนคละ2เศษ3ส่วน10มาให้แล้วก็ให้เราเขียนให้อยู่ในรูปเศษเกิน ทำยังไงเอ่ยเอาจำนวนนับคูณกับตัวส่วนข้อนี้จำนวนนับคือ2ตัวส่วนคือ10ก็คือ2คูณ10นะคะแล้วไปบวกกับตัวเศษตัวเศษคือ3ตัวส่วนเหมือนเดิมตัวส่วนเป็น10ตัวเศษนะเรามาคิดเลขช่วยคุณครูนะ2คูณ10เป็น20แล้วบวกกับ3ได้เป็น23นะคะแสดงว่าจำนวนคละ2เศษ3ส่วน10เนี่ยเขียนเป็นเศษเกินได้ว่าเศษ23ส่วน10ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างตัวอย่างที่คุณครูแนนพาดูไปตะกี้คราวนี้ถึงเวลาของนักเรียนแล้วนะต้องมาทำแบบฝึกหัดกันนะคะ วันนี้เราจะทำแบบฝึกหัดในแบบฝึกหัดคณิตศาสตร์ป .4 เล่ม 2 ของ Aksorn นะคะให้นักเรียนทุกคนเปิดไปหน้า 8 นะคะเดี๋ยวเราจะมาทำแบบฝึกหัดด้วยกัน ข้อ 3 ใหญ่นะคะ ข้อ 3 ใหญ่บอกว่า ให้เขียนจำนวนคละที่กำหนดให้ในรูปเศษเกินให้แสดงวิธีทำด้วยนะ มาเริ่มที่ข้อแรกกันเลยนะคะข้อแรกเนี่ยกำหนดจำนวนคละเป็น1เศษ2ส่วน7มาให้นะ จำได้ไหมคะว่าขั้นแรกเราต้องทำยังไงเอาใครคูณกันนะ เอาจำนวนนับคูณตัวส่วนเก่งมาก จำนวนนับคือ1ตัวส่วนคือ7เสร็จหรือยังคะเด็กๆยังนะคะ ต้องไปบวกกับตัวเศษนะคะ ก็คือบวก2ตัวส่วนเป็นยังไงคะนักเรียนตัวส่วนเป็น7เหมือนเดิมนะคะ เรามาคิดเลขกันเนาะ1คูณ7เป็น7นะคะ และบวก2เข้าไป7บวก2เป็น9แสดงว่า1เศษ2ส่วน7เนี่ยเขียนเป็นเศษเกินได้เป็น9ส่วน7แบบนี้นะคะ มาที่ข้อ2กันเลย ข้อ2เนี่ยให้จำนวนคละ2เศษ7ส่วน11มา ทำยังไงนะขั้นแรกเอาจำนวนนับก็คือ2คูณตัวส่วนข้อนี้ตัวส่วนคือ11แล้วไปบวกกับตัวเศษนะคะ ตัวส่วนเหมือนเดิมนะเป็น 11 เหมือนเดิมนักเรียนช่วยคุณครูคิดเลขหน่อยนะตรงตัวเศษข้างบนนะคะ2คูณ11เป็น22แบบนี้ และ22ไปบวกกับ7ได้เท่าไหร่เอ่ย ได้29นะคะ แสดงว่า2เศษ7ส่วน11เราเขียนเป็นเศษเกินได้เท่ากับ เศษ29ส่วน11แบบนี้นะคะ คุณครูขออีก2ข้อนะคะข้อ3กับข้อ4ทำไปด้วยกันนะ ข้อ3เนี่ย3เศษ5ส่วน9ทำยังไงนะขั้นแรกเอาจำนวนนับนะคะคูณกับตัวส่วนก็คือ3คูณ9แล้วไปบวกกับตัวเศษ ก็คือบวก5ตัวส่วนไม่เปลี่ยนนะตัวส่วนเหมือนเดิมข้อนี้ตัวส่วนเป็น9ค่ะ คิดเลขแล้วคิดเลข3คูณ9เป็น27นะคะ แล้วเราก็เอา27ไปบวก5ใช่ไหม27บวก5เป็น32นะคะ แสดงว่า3เศษ5ส่วน9เขียนเป็นเศษเกินได้เป็นเศษ32ส่วน9แบบนี้นะคะนักเรียน มาที่ข้อ4ข้อสุดท้ายของคาบนี้นะคะข้อนี้เนี่ยกำหนดจำนวนคละ5เศษ1ส่วน12มาให้เนาะ เขียนเป็นเศษเกินได้ยังไงคะ จำนวนนับคูณตัวส่วนก็คือ5คูณ12แล้วไปบวกกับ ตัวเศษใช่ไหม ตัวส่วนเหมือนเดิมนะคะ12เหมือนเดิม แล้วก็มาคิดเลขกัน5คูณ12ได้60นะ แล้ว60บวก1เป็น61นะคะ แสดงว่า จำนวนคละ5เศษ1ส่วน12เขียนเป็นเศษเกินได้เป็น61ส่วน12แบบนี้นะคะนักเรียน จริงๆยังมีโจทย์อีกหลายข้อเลยนะที่คุณครูแนนไม่ได้พานักเรียนทำแต่นักเรียนสามารถไปฝึกทำเองได้ที่บ้านนะคะเพราะว่าโจทย์คล้ายๆกันเลย สำหรับวันนี้เราเรียนอะไรกันบ้างเราเรียนการเขียนจำนวนคละให้อยู่ในรูปของเศษเกินใช่ไหมคะมีวิธีทำยังไงนะให้เราเอาจำนวนนับคูณกับ ตัวส่วนแล้วไปบวกกับใครคะ บวกกับตัวเศษนะโดยที่ตัวส่วนเนี่ยเปลี่ยนแปลงไหม ไม่เปลี่ยนนะตัวส่วนเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็คาบหน้าคุณครูแนนจะมาสอนอะไรเนี่ยต้องมาติดตามกันด้วยนะ สำหรับคาบนี้คุณครูแนนไปแล้วค่ะบ๊ายบาย
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดสาระความรู้ดีๆ จากพวกเรา Aksorn Education